เป็นน้ำมะนาวแท้ 100% เลย ไม่ผสมน้ำนะจ๊ะ มะนาวจ้ามะนาวมะนาวสดๆจากไร่มาแล้วจ้านี่เลย น้ำมะนาวคั้นสดจากไร่มะนาวมีชัยนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมะนาวครั้นสด พร้อมประกอบอาหารเลย หรือทำเครื่องดื่มก็ทำได้นะคะ เป็นน้ำมะนาวแท้ 100%เลย ไม่ผสมน้ำนะจ๊ะ ไร้สารกันเสียไร้สารกันบูดไม่ผสมกรดต่างๆใดๆ ใช้แล้วคือหอมมาก เพราะเป็นมะนาวแท้ 100% 100% จริงๆจ้า น้ำมะนาวคั้นสดจากไร่มะนาวมีชัยนะคะ ตัวนี้แช่ในช่องฟรีซสามารถเก็บได้เป็นปีเลย กลิ่นรสชาติไม่มีเพี้ยนแน่นอน รสชาติยังเปรี้ยวและหอมมะนาวเหมือนเดิมจ้า น้ำมะนาวคั้นสดจากไร่มะนาวมีชัยนะคะ มีพร้อมส่งกันถึง 3 ขนาดเลย ขวดใหญ่นะคะ 500 ml ขวดใหญ่ใช้คุ้ม หรือจะเป็นขวดนี้นะคะ 200 ml คือใช้กำลังดีเลย หรือจะเป็นขนาดนี้นะคะ เป็นซองนะคะ ซองละ 10 ml เท่านั้น ฉีกปุ๊บเทปั๊บคือง่ายสะดวกสุดๆค่ะ มาค่ะมาเรามาชิมกันดีกว่าค่ะ ว้าว หอมมะนาวสุดๆนะคะ เต็มช้อนเลยนะ ชิมกันดีกว่า น้ำลายแตก เปรี้ยว หอมมะนาวสุดๆ อยากให้ได้ชิมได้ลองกันจริงๆนะคะ คือสดจริงๆ สดสุดก็มะนาวแท้คั้นสดของไร่มะนาวมีชัยนี่แหละจ้า confirm น้ำลายแตก อย่าลืมมาชิมนะคะลูกค้าค่ะ เลิศค่ะเลิศ